นี่ไงคนมาท่านอิ่มเลยเมียก็ได้เนาะโอ้ อะไรรุดปากชื่อ ลูกบอลสีฟ้าครับมีวงกลมลูกบอลโดนัท <laughs> ดูถอยหลังมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วตึ๊ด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  สวัสดีครับ พังหางดี Channel ครับผม โอ้นี่ฝนตกครับ ฝนตกฝนตกฝนตก สวัสดีครับลูกพี่ เฮ้ยอะไรกินน้ำยุบพ่อ ฟินแต่ว่าหน้าตาฟินแท้ ฟินให้เนาะเจ้านี่เนาะก็ของมันแฉบเนาะ เป็นตานอนเป็นตานอนพออากาศไหมอืมผมวันครับ <laughs> หางดีครับ วันนี้ อยากออกไหม นี่ไงคนมาท่านอิ่มเลยเมียก็ได้เนาะโอ้ อะไรรุดปากชื่อๆกันอย่างนี้วันนี้ไหม เอาจักบาทจักบ่อีแม่เนี่ยฮะ <laughs> ดูท่ากินนม อ่า เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อยากออกก็สั่นเถอะ จนเนาะ มัดมือเลยมันนี่พอวัน มัดมือเลยครับอะไรไม่ได้ออกมัดมือเลย หือหือ หือหือ เอ มาเร็วนี่ครับ ไปลาชับพ่อเอ้ยพ่ออ้วนครับไปลาชักครับ ลาอยากออกครับพ่ออ้วนครับ ดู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  ไปลาช้า ลาอยากออกไหม พ่ออ้วนครับ <laughs> วิ่งมาเลย ยังก่อนล่ะอยากออกที่ อยากออกตอนนะ ลาอยากไปเล่นน้ำไหมพ่ออ้วน พ่ออ้วนครับ ลาอยากไปเล่นน้ำฝนครับพ่ออ้วนอู้อากาศดีเลยลูกวันนี้ หืม มิ่งสูงก่อนสูง ไม่สูงเลย ไม่สูงเลย เอาเอาของเล่นเอา ไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว มา หาป่าเร็วหาพ่อเร็ว <laughs> ตรงนี้ต่ำครับ อยู่ใกล้ไม่ได้แล้วไปอยู่นู้นก็สูงดี เออวนเวียนหาทางออกกันเนี่ย อยากออกวะตี อยากตัวเนาะ พ่อป๋อกับมาม่าพ่ออ้วนกับกำลังมามากับฝนตก มาปล่อยอาลาเลยครับ ก็ยังว่าลาอยากไปเล่นน้ำฝน โอ้ยเห็นไหม ทำเป็นคือทำเป็นคือมิ่งไอ้มิ่ง ไปนู่นไป มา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  มามา มา ให้ดูวิ่งตาม วิ่งไปรอที่หน้าคอกเลยเอ้า อือ อือ อือออกมาออกมาออกมา ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว วันนี้พายุเข้าเหมือนเดิมครับ <laughs> อีสานตอนล่างครับเหมือนเดิม โอ้ยเป็นไงเนาะมิ่งเนาะ เวลาก็อยากออกก็อยากออกอยากเล่นข้างนอกก็อยากเล่นข้างนอก เจ๊เอ้ยเจ๊ โอ้ยคุณนาย คุณนาย ก็เมื่อเช้าไป วันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็เลยมาหาอยู่ กับแม่หางดีกับมิ่งทั้งวันครับวันนี้ เมื่อเช้าก็ไปตัดอ้อยแล้วก็ ต้นไม้มาครับกิ่งไม้มาให้แม่หางดีกิน อืม เฮ้ยดูนะดูดูหน้าคอกเลยอ่ะเคยออกกันเนาะ <laughs> ปล่อยไม่ได้ครับมันมันฝนตกเดี๋ยว ลูกช้างก็อาจจะ ไม่สบายได้อาจจะเหมือนคนนะครับเนาะก็ อยู่ข้างในอะลูก พ่อไม่มีคลิปถ่ายพ่อก็จะถ่ายข้างในแหละอยู่ข้างนอกนี่แหละ ใช่ไหม ถ้าจะไลฟ์สดก็ คนดูไม่ถึงร้อยก็ไม่กล้าไลฟ์ <laughs> เพราะวันไม่กล้าไลฟ์สด นี่ฮิตฮิตฮิตไปละไปละไปละ มามามา เอามานี่เร็ว ลูกบอลสีฟ้าครับมีวงกลมลูกบอลโดนัท <laughs> ดูถอยหลังมาเฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วตึ๊ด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 ถอยหลังขึ้นแต่ดอกเจ้านะ โอ้ยเนี่ยครับเจ้าเล่ห์ครับ อ่าถ้าช้างโตขึ้นถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ต้องต้องระวังตัวเด้ ครับ ก็ ครับคล้ายกับว่า อ่าทำให้เราตายใจไม่สนใจเราอย่างเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะ ที่เผลอครับ อันตรายครับ ถ้าช้าง ไม่ว่ากับเจ้าของหรือว่า อ่า กับคนอื่นนะครับเนาะ ถ้าช้างโตเป็นหนุ่ม ก็ อย่างเม่งนี้โตขึ้นก็ไม่รู้จะเป็นไง ก็ต้องรอดูครับ <laughs> อะไรอยากออกพ่อ อะไรอยากออกเต็มที่แล้วนี่นี่ อุ้ยพี่ดาว พี่ดาวมี เอฟ ซี ตัวน้อยๆมาเยี่ยมถึงบ้านเลยครับผมดูครับดู โอ้โห ดูครับหมอรถตู้มาเลยครับ เอฟ ซี พี่ดาวครับตัวเล็กๆครับผม อือหือครับ ครับ เนี่ยครับอ่า ชื่นใจแทนชาวช้างครับ ดาวมงคลแล้วก็บัวบาน ครับแล้วก็ช้างเชือกอื่นๆนะครับ ที่ทำชื่อเสียงให้กับ ชาวจังหวัดสุรินทร์เราแล้วก็ สวนสัตว์สุรินทร์บ้านเรานะครับ ขอเป็นหน้าเป็นตานะครับ อืมนี่ลูกพี่เดือนครับ นี่ มามาหาบ่มาหาอ้ายเลยหาแต่น้องอ้ายทาวะมานะคุณนายเนี่ย <laughs> ครับผม ครับสุดยอดครับน่ารักครับมีตัวน่ารักน่ารักครับ ตัวเล็กครับเด็กน้อยครับอนุบาลนะครับน่าจะเป็นอนุบาลเนาะ แม่ก็เตรียม คงยังไม่ก่อนเกณฑ์แล้วครับตัวโตแล้ว <laughs> ก็มาเยี่ยมครับ มาเยี่ยมพี่ดาว มามาเลยมามา กินยังไง โอ้ไม่ไม่โอ้ ทดสอบที่พ่อ ทดสอบแควอาลาพัน มามามา มาดูดูดูครับดู อยากออกแล้วเนี่ยมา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  มา มีคำมา มาแล้ว <laughs> อัตบอผมว่านี่นี่หลอตัวอะไรดีเถอะวะ ดูขาหลัง <laughs> มาเร็วมานี่มา พ่อปล่อยให้มามา นี่ มิ่งมาเร็วมาเร็ว มิ่ง มิ่ง มิ่งมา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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  ตึ๊ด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  ปล่อยนะ ว่าจิปล่อยอะไรก็ปล่อยจักเทือรอตัวแต่อะไรเนาะนี่พวกนี้ เอ๊ะ เจ เจนี่ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ พังหางดี Channel ครับเอ้ยเฮ้ย วันนี้เนาะ มาปล่อยหลาจักเทียเลย ปล่อยยังไงฝนตกลูกโอ้ยตกไม่อยู่ทุกทีเลยนี่ ผมไปยังครับลามักตำฝนครับพ่อ มันสิเป็นหวัดมันสิเป็นหวัด มันสิเป็นหวัดเข้าใจบ่ ฮะ นี่พอแล้วนี่ ครับก่อนครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว นี่ ครับทัก ให้ลาออกจากเที่ย พ่อน่ะก็ได้ มีมงคล เอ้ยมีมงคล มีมงคลนะมีมงคลเออยังชื่อจริงแต่ครับเออชื่อเรนาราก็ได้พ่อ มิ่งชื่อชื่อก็ได้ครับ ไม่ต้องมิ่งมงคลหรอก มิ่งชื่อชื่อก็ได้ อืม อ่า อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ พังหางดี Channel ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ สวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ